แบบไอเนี่ยชุดผมไอเนี่ยเออเอ้ยผมลืมบอกไปเนี่ยตรงนี้นะ นี่นะ utility อันนี้ห้อง <laughs> แต่ก่อนมันเป็นแบบ ขออนุญาตเข้าไปก่อนนะน่ากลัว อุ้ยเฮ้ยนี่ไงมันซอมบี้มันเข้ามาได้เนี่ย โอเคครับก็กราบท่านผู้ชมกันด้วยนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับผม ซึ่งไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับ ว่าทำไมบ้านผมถึงเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้นะครับผมก็เพราะว่า อันนี้เตียงหายไปนะ เพราะว่าย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วนะครับ หรือเปล่านะผมจำไม่ได้ละ เออน่าจะใช่นะ ซึ่งเลือดผมก็เหลือน้อยแล้วนะ โอเคนะผม เราจะมาดูว่าวิวัฒนาการบ้านของผมนั้นเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมก็กั้นแล้วนะครับ ที่ผมกั้นก็เพราะว่า ให้เป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับ เป็นส่วนบ้านผมนะครับ อันนี้เป็นห้องเก็บของใต้ดินนะ แต่ก่อนมันจะเป็นแบบแค่ ไอ trapdoor กากๆนะครับผมแต่นี้ เปลี่ยนมาเป็นหน้าต่างแล้วนะ ส่วนนี้ก็ เป็นห้องเก็บของใต้ดินนะโอเคลงไปนะครับ ก็ดูสวยขึ้นนะครับ อันนี้ของผมนะ เก็บกล่องผมมีคุณนะครับ อันนี้ส่วนรวมนะครับ อันนี้เพชรนะครับ อันนี้ของเพชรนะครับผม อันนี้ผมก็คราฟชุดหนังให้เขานะครับ โอเค แล้ววิ่งเลย อันนี้ก็ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรไปเยอะหรอกนะ หรือเปล่า โอเค นี่ก็ขยับ อันนี้ก็เป็น ทางข้างหน้าทางแยกนะครับผม ก็มีทางแยกไปนี่ก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ อันนี้ทางอะไรไม่รู้นะ อันนี้ผมเขียนเองนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าผมจะเป็นทางอะไรดี อันนี้ห้องกลางนะครับ แล้วก็ บ้านมีคุณบ้านมีคุณ อะไรนะครับ อันนี้ทางเข้าบ้านเพชรสอง ไป <laughs> ทางไปสวนเกษตรทางขวาแล้วที่ผมขับไปนะ ทำอะไร อันนี้ก็เป็นด้านล่างนะเป็นห้องใต้ดินบังเกอร์อะไรด้วยนะเนี่ยเตียงเขาย้ายมาอยู่นี้เนี่ย เขาปิดทางเข้าเยอะมากเลยเนี่ย มีแต่อันนี้แหละอันเดียวที่ผมแบบลงมาได้นะ อันนี้ก็ขุดเป็นแบบทางยาวนะ แต่ก่อนมันจะเป็นแค่หินแบบกันไว้นะ แต่ก็เราก็ช่วยกันขุดนะจนมา เป็นอย่างเงี้ยอันนี้บ้านดูดซ่วม <laughs> อันนี้ผมเขียนเองนะ อันนี้ผมแกล้งนะ ถ้าเพชรมาเห็นนี่ผมจะโดนด่าเนี่ย อันนี้ห้องว่างนะครับ ห้องว่างจริงๆแหละ แต่ก็มีระบบส่งน้ำนะครับ อันนี้เป็น <laughs> บ้านดูดซ่วม นะบ้านดูดซ่วมนะโอ้ย โอเคบ้านดูดซ่วมก็ไม่น่ามีอะไรมั้งอันนี้ก็ห้องว่าง ห้องว่างตรงไหนแล้วห้องว่ายน้ำต้องเขียนนี้ ห้องว่ายน้ำ เอ้า ทำนี้ก่อนเขียนนี้ก่อนแล้วก็โอเคน่าจะดู ดีสุดแล้วมั้งอย่างเงี้ย นะครับผมอันนี้ก็เป็นทางลัดที่จะไป ทางสวนเกษตรเอ้ย เกษตรผมนับนี่เป็นข้าวอย่างนี้นะ เหลืองๆนี่แหละ นี่ก็เป็นสวนเกษตรนะครับ ก็ออกไปนะซึ่ง ผมก็มีการปรับหลายๆอย่างเยอะอยู่นะครับ เป็นทางตรงนี้บ้างนะครับผมเป็นทางตรงนี้ออกไปได้เหมือนกันนะ ปรับบันไดให้มันอย่างนี้ครับแต่ซอมบี้มาครับแต่ผมต้องขออนุญาตเข้าไปก่อนนะครับน่ากลัว อุ้ยเฮ้ยนี่ไงมันซอมบี้มันเข้ามาได้เนี่ย จริงๆแล้วเราไม่ควร เอาประตูปิดไว้ เนี่ยตรงนี้มันจะซอมบี้มันสามารถ monster มันสามารถเข้ามาได้นะซึ่งมันก็เป็นบทเรียนเลยแหละ ซึ่งเพจเขาจะทำทำไมก็ไม่รู้นะ ซึ่งผมก็จะปิดอย่างนี้นะส่วนในบ้านเราก็ให้เป็นอย่างนี้ไปนะ ไอ้สวนเกษตรอย่างนี้เหรอสวนเกษตรมันไม่น่ามีซอมบี้อะไรมาได้นะผมว่ามันก็ปิดแบบหมดแล้วอ่ะเออใช่ เนี่ยมันมีซอมบี้อย่างเงี้ย กันไว้ก่อนด้วยนะครับกันไว้ปลอดภัยก่อน ร้อยนะครับกันเสร็จแล้วโอเคน่าจะไม่มีตัวอะไรมาหรอกมั้งครับ ซึ่งไอ้ตรงนั้นน่ะ ทางขึ้นไปด้านบนบ้านผมนะเป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่แบบฮิตเหมือนกันนะแต่ทางนั้นไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่นะ ทางนี้ก็ฮิตมากเลยแหละเนี่ยเขาชอบเพจเขาชอบไปทางนี้นะป่ะโอเคไม่มี trapdoor นะนี่ก็เปลี่ยนใหม่นะซึ่งมันถ้าเป็น trapdoor นะพอเราเปิดปุ๊บมันจะลงช้ามากเลยนะมันแบบ มันติดอะติดขัดนะครับผมแต่นี่ไม่มีแล้วมันลงง่ายมาก ซึ่งอีกอย่างหนึ่งก็จะโดนแบบพวก monster นะโจมตีได้แล้วนะครับผม โจมตีได้นะถ้าแบบ ไม่รีบทำอย่างนี้มันก็มาได้นะเราต้องกันอย่างนี้ไว้ก่อนนะปิดไว้ เป็นไอเดียที่ฉลาดมากนะครับโอ๊ยตกนะ เจ็บเลยโอเคใส่เนื้อซอมบี้ใส่อะไรไปนะครับผม ขอเนี่ยไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปทำนาดีกว่านะครับนาข้าวผม ตอนนี้ ขาวหมดแล้วไอเหลืองหมดแล้วนะ โอเคเก็บมาเลย ซึ่งเมล็ดผมก็แบบตอนแรกเมล็ดผมไม่ค่อยมีไงใช่ไงผมก็เลยแบบ ช่วยให้เพชรนะเพื่อนผมนะครับ หาเมล็ดข้าวให้นะแต่ตอนนี้ก็มีแบบเยอะมากเลยนะครับเนี่ย มีแบบ64มั่งนะครับ46อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็แปลงก็ขยายแปลงให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ตกน้ำ โอเค กัน โอเค เดี๋ยวครับผม เราก็จะมาเก็บข้าวกันให้เยอะๆเลยนะครับ ซึ่งข้าวผมก็เยอะละ เวลาที่เรานะหาสัตว์ไม่ได้หรือไม่ก็แบบตอนกลางคืน แบบไม่อยากออกไปอะไรเงี้ยน่ากลัว มีพวก monster มาใช่ไหม เราก็สามารถมาเอาข้าวเนี่ยมา craft เป็นขนมปังได้นะเราต้องปลูกอย่างนี้นะ ถ้าไม่ปลูกก็ไม่มีอะไรกินอ่ะถ้าไม่มีเนื้อสัตว์อย่างเงี้ย เว้ยทำไมตัวเลขมันสวยจังเนี่ยทุกคน51แล้วนะครับ ก็ใส่ไปโอเค22โหนี่ผมมี3ชุดแล้วนะเนี่ยที่เต็มเนี่ย64 3อันแล้วนะ ซึ่งวันนี้นะครับ ไอห้องนั้นอ่ะผมอยากแบบช่วยผมอยากแบบให้แบบมันไม่เห็นไม่ให้มีน้ำอ่ะทำไมเขาต้องทำอย่างนี้เนี่ยเขาทำทำไม ฮะ เขาจะทำทำไมเนี่ยมันโหยากแล้ว โอเค เนี่ยแล้วเขาก็มาขุดตรงนี้เนี่ยตรงร่องนี้เลยเนี่ย อ๋อแต่นี้ก็เป็นทางลงไปไง เอ๊ มันเดินยากเนี่ยเขาทำทำไมว่าบ้านเขาเละหมดแล้วเนี่ย ท็อตก็หายไปนะโอ้อุตส่าห์ให้ท็อตกับเขา กลายเป็นแบบเปล่าประโยชน์เลยนะ ไอ้ถ่านไว้ใช้ยามจำเป็นนะครับ วันนี้ผมขี้เกียจทำนะครับเดี๋ยวไม่รู้จะทำอะไรดีผมขี้เกียจออกไปข้างนอกด้วยวันนี้ผมจะเป็น EP ขี้เกียจนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยทำอะไรดี ทำบ้านเพชรแล้วกันเดี๋ยวผมจะช่วยขยายบังเกอร์ให้บ้านเขาแล้วกันนะ ถือว่าวันนี้ไม่มีอะไรทำก็เป็นคนดีไปนะครับ แต่ไม่รู้ว่า ผมยืมของเพชรได้หรือเปล่าผมมีไม้เยอะอยู่นี่ ไม้เยอะอยู่ ครับสติ๊กครับ นี่ไง ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ36นะครับ แล้วก็เอาเก็บไม้ไว้ข้างใน แล้วก็หาเหล็กเราจะใช้เหล็กก็ดีนะ แต่ ผมยังไม่ได้เผาเหล็กเอ้ยหรือเหล็กผมหมดแล้ว เหล็กผมน่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ยเอาไปคราฟทางน้ำอะไรหมดแล้วมั้ง หรือไม่ก็มีแหละแต่ไม่ได้เผานะครับ ไม่มีผมเอาไปทำบล็อกเนี่ย ไปทำทำไมอ่ะ เอามา9อันนะครับเอ้ย ไม่ให้ใช้หรอก <laughs> เอาไปครับ ที่ขุดนะครับโอเคจะครับที่ขุด ใส่ไปไว้ ใส่ไว้ โอเค แล้วก็เอานี่ไป โอ้ย คือชุดเกราะผมอะไม่มีแล้วเว้ย เนี่ย เขาทำชุดเกราะเหล็กผมพังเลยอะ เออ ชุดเกราะเหล็กโดนขโมยหรือไม่ก็ไปไหนแล้วผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ เนี่ย คุณแบบไอ้เพื่อนผมอะทำให้แบบไอ้เนี่ยชุดผมไอ้เนี่ย เออ เอ้ย ผมลืมบอกไปเนี่ย ตรงนี้นะ นี่นะ utility อันนี้ห้อง <laughs> ไปขี้ อันนี้ผมตั้งเองนะ อันนี้ตั้งกวนๆนะ โอเค จริงๆมันก็ไม่น่ามีอะไรหรอก อันนี้ก็เขาก็เทน้ำลงมา เททำไมของเขาไม่รู้เนี่ย ท็อตหายหมดเลยเนี่ย ก็มีซอมบี้ลงมาอะไรอีก โอ้ยผมลืมเตรียมข้าวมา ไม่เป็นไรวะ โอ้ ตรงนี้มีแบบ trapdoor ไม่ดีเลย โอเค ด้านล่างก็น่าจะเป็นถ้ำนะ ทางไปถ้ำมันมีถ้ำอยู่นะ เออ ถ้าตกไปนี่เป็นปัญหาเลยนะเนี่ย มี creeper ด้วย ผมไม่ได้เอาบล็อกมาไง อันนี้เอามาทำไมตัวขาบ้าไม่ให้ เออ จะลงมาทำไม เยอะแยะไปหมดเลย โอ้ย ไม่ให้ใช้ท็อตด้วย ขโมยท็อตเลย ไหนบอกจะมาช่วยขยายวะ ทำไมผมกลายเป็นอันนี้เนี่ย เออ ผมกลายเป็นอะไรไม่รู้ เอาท็อตมาแล้วกัน น่าจะส่องสว่างได้นะ นี่เอามาปักไว้ตรงนี้นี่ เออ มันต้องมาเป็นทางนี้นี่ เออ อย่างน้อยก็สว่างแล้ว ปุ๊บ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  เขาจะมาทำทำไม มาแก้แค้นผมนะ เออ ใช่ เขามาแก้แค้นผม ผมจะมาขยายทางให้ โอ้ อะไรเนี่ย ขยายตรงนี้นะครับ ขยายห้องว่างครับ เดี๋ยวผมจะมาขยายห้องว่างของเขานะครับ แล้วผมก็แบบต้องการหินด้วย จะเป็นส่วนหนึ่งนะที่ผมมาขยายห้องเขาเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะอุดน้ำด้านใต้นะ เพราะว่า เออ ผมอุดแล้วก็ทำให้น้ำมัน มันแบบไอเนี่ย ขยายพื้นที่ใต้ดินนี้นะครับ ขุดในน้ำกับขุดข้างบนนี่มันก็ต่างกันมากเลยนะ ต่างก็บ้าละ ถ้าขุดไปนี่เจอแร่นี่น่าจะแบบดีเลย อันนี้มันแร่ นี่เรามากันนะ เดี๋ยวผมจะขยายทางให้นะครับ แต่ ผมไม่ปักท็อตให้หรอกนะ เพราะว่าผมไม่มีท็อตผมขี้เกียจไปเอานะ เดี๋ยวผมจะไปเอาอาหารแล้วก็ไปนอน หน่อยนะครับ แล้วก็ผมเพิ่มแบบวันแล้วไง ผมไปดูวิธีทำมาแล้ว ผมอยู่มา44วันแล้วเนี่ย ที่ผมไม่ได้อัดคลิปเกม Minecraft ตอนเล่นกับเพื่อนเพราะว่าผมอัดไม่ได้ตอนโทรกันอ่ะมันไม่ได้ยินเสียงคลิปไง อัดได้ก็จริงแหละ แต่ไม่ได้ยินเสียงไงแต่ผม อะ อยากให้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงผมกับเสียงเกมไง เจอแร่ ขุดแร่กัน อุ้ย โห เจอแร่ทองแดงนะครับทองแดงเนี่ยไปล่อสายฟ้าได้นะ แต่ไม่รู้ว่าผมจะไปทำล่อสายฟ้าหรือเปล่าก็ต้องมา ดูนะครับ ผมไม่น่าได้ทำสายฟ้าอะไรหรอก อุดรูไว้ ใช้บล็อกนี้ ก็ห้องกว้างขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากทำ อุดน้ำ อุดน้ำ นี่ อุดน้ำเลยนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าน้ำมันจะยังอยู่นะ น้ำยังอยู่อีกนะครับ โอ้โห ยอมใจจริง น้ำเขาว่าลดระดับลงแล้วนะครับ ผมไปทำน้ำเขาลดระดับอะเอาแล้วผมขึ้นไม่ได้ ผมโดนด่าแน่เลยถ้าผมไปทำอย่างเงี้ย เฮ้ย เดี๋ยวช่างมันเถอะครับ เดี๋ยวผมเสียบล็อกหินไปอันนึงไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวผมทำให้เขาแหละขี้เกียจละ ผมคิดว่าผมน่าจะขยายทางตรงนี้ออกไปนะ ส่วนไอ้ห้องทางอะไรไม่รู้นะ ผมก็ เอ้ย ทางอะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้จะเป็นอะไรดีนะ ผมก็คิดไม่ออกนะ ไม่รู้ว่าจะทำลงไปทำไมนะครับ อันนี้ก็บน อันนี้จริงๆแล้ว มันมีเพื่อนคนหนึ่งครับ แต่ผมขอไม่เอ่ยชื่อกันนะครับ พวกคนนั้นเนี่ย ผมบอกว่าผมแบบขี้เกียจเล่นคนเดียวอ่ะ อยากให้มาช่วยแบบนี่หน่อย ไม่อยากเล่นคนเดียวอะไรเงี้ยเหงา เนี่ยนะครับผม คือหลายๆ EP เนี่ย ผมก็เล่นมาคนเดียวตลอดนะ นะครับ อันนี้เพื่อนเขามาขุดทำเป็นทางหนีไว้ไง ส่วนมันจะมีอันนึงนะครับ เนี่ย เพชรเขาทำไว้เนี่ย ห้องใต้ดินนะครับ เหมือนว่าเขาจะทำเป็นน้ำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ก่อนมันเป็นแบบ ไอ้นี่นะ เขาจะใส่น้ำเลยลงไปหรือเปล่า มันจะอยู่ทางนี้ มันจะอยู่ทาง มันแกล้งอะไรอ่ะ ใช่ไหม แต่ก็ไม่น่าน้ำ ได้แค่บล็อกนี้ครับบล็อกนั้นก็จมอยู่ข้างใต้มัน แต่ก่อนมันเป็นบันไดลงไปแล้วก็เขาเพชรเขาก็ทำของเขาไม่รู้ ปล่อยเข้าไปนะ ผมไม่อยากอัดเยอะนะครับเพราะว่า อะไรล่ะ ไม่ได้ แล้วผมต้องคราฟกล่องมาเยอะๆละ มันไม่ได้การแล้วเนี่ย ผมจะเพิ่มกล่องเข้าไปข้างในนะครับ ห้องเก็บของนี้ อันนี้ส่วนรวมของผมก็ยังไม่ได้เก็บอะไรเลยนะเพราะว่ากล่องข้างบนก็ไม่ได้เต็มเยอะขนาดนั้นนะครับ ถ้าเต็มแล้วเดี๋ยวก็อันนี้แต่บางทีก็ใช้ของอันนั้นอันนั้นอันนั้นนะครับอันนู้นอันนั้นอันนี้อะไรบ้างดูนะ ผมคิดว่าผมจะ เอาของที่สำคัญมานะครับ เอาของอะไรมาดีเอาแร่ไว้กันนะเป็นที่เก็บแร่ไว้กัน เก็บแร่ลาพีสนะครับ พวกความทอง ปึ๊บ50อันนี้เอาไว้เก็บแร่เลยกันนะมันจะได้ไม่ต้องแบบมาลกอะไรอย่างนี้นะครับ เก็บแร่เก็บหินนะครับ ไม่ต้องเอาไปเยอะนะครับ จริงไม่ต้องเอาไปเยอะ เก็บมานี้ก็น่าจะพอไหม หินก็ข้างบนก็ไว้ใช้ส่วนรวมอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเก็บกล่องด้านล่างด้วยกัน เก็บกล่องเล็กก่อนเนี่ย โดนเอาเปรียบสุดๆเลย โอเค หาขวานมาครับ ขวานที่ไหนนะ เก็บขวานไว้ตรงนี้โอเค ขวานมา ปั๊บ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  ทุบไปกล่องพวกนี้ครับ ที่ผมต้องทุบก็เพราะว่า ผมจะทำการเอากล่องพวกนี้นะครับ ไปย้ายขึ้นข้างบนนะครับพูดเล่นนะครับผมไม่ได้ย้ายขึ้นข้างบน ผมไม่ได้จะขยับกล่องเฉยๆนะ กล่องผมหายไปหมดเลย กล่องนี้ออกไป นี่ไง โอเค โอ้ย ปุ๊บ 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 เอ้า หมดแล้ว กล่องหมดแล้วอ่ะ โอ้โห ใส่แร่แรพีชไปนะครับ ใส่อะไรลงไป ปึ๊บ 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 เพิ่มกล่องใต้ดินหน่อยวะ ไฮ โอเค ใส่ดินลงไป เอากล่องเข้าไปครับ ห้าพอ โอ้โห ใช้ไม้เยอะมากเลยนะครับ กล่องเนี่ย อุ้ย ปิด ปิด ปิดแล้ว ปิดแล้ว ย้ายมาก่อน ย้ายขวานมา โอเค โอเค แล้วก็คราฟต่อนะ ไม้ใกล้จะหมดก็ไม่เป็นไร ว่าผมจะคราฟกล่องนั่นเอง จริงหินตรงนั้นก็มีนะ แต่ผมเอาหินไปแล้วแหละ มันก็เยอะละ โอ้ย เกือบจะพอดีนะ แต่ก็เอากล่องนี้ใส่ไว้กัน เอ้ย ไม่ได้นี่หว่า ลืมไป มันต้องเอาตรงที่มันไม่มีนี่บังนะ ถ้ามันมีไอ้อะไรด้านบนมันมาบังก็ใช้ไม่ได้นะครับ อ๋อ อุ้ย มันเปลี่ยนใหม่อะเนี่ย แป๊บนึงผมขอปรับก่อนนะครับ ปรับทำไมเหรอ ผมจะทำอย่างนี้ไง โอเคครับ ก็สำหรับนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับ ไปแล้วนะครับ วู้ฮู้ จบด้วยมุมกล้องแปลกๆนะครับ อันนี้ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ โห เดินยากมากเลย ไม่เคยเดินอย่างนี้มาก่อน เดินขวาไปซ้าย เดินซ้ายไปขวานะครับ หรือเปล่า เออ ใช่ใช่ใช่ ก็มันกลับด้านกันไง โอเคครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปนะครับผม โอเค
ผมชื่อเด็กชายธนัญชัย ขันติชนะกุลม2/1 เลขที่ 8 วันนี้ผมจะมาทำคลิปวิชาเสริมทักษะคณิตศาสตร์ส่งครูป๊อกแป๊กนะครับ ไปดูกันเลย
เฮ้ย นั่นแครอทเรนโบว์นี่ เก็บไปขายดีกว่า ลุงแซม ผลนี้ได้เท่าไหร่ครับ
ผลนี้ได้ 10 ยกกำลัง 4 บวก 10 ยกกำลัง 4 ส่วน 10 ยกกำลัง 3
ฮะ เท่าไหร่นะครับ
ไม่บอก
โจทย์คือ 10 ยกกำลัง 4 บวก 10 ยกกำลัง 4 ส่วนด้วย 10 ยกกำลัง 3 หลักการที่ใช้คือ 1 การคูณเลขยกกำลังฐานเดียวกัน เช่น a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n 2 การหารเลขยกกำลังฐานเดียวกัน เช่น a ยกกำลัง m ส่วนด้วย a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n วิธีทำขั้นตอนที่ 1 ใช้หลักการที่ 1 การคูณคือ 10 ยกกำลัง 4 คูณ 10 ยกกำลัง 4 จะได้ 10 ยกกำลัง 4 บวก 4 เท่ากับ 10 ยกกำลัง 8 ขั้นตอนที่ 2 ใช้หลักการที่ 2 การหารคือนำ 10 ยกกำลัง 8 มาหารคูณ 10 ยกกำลัง 3 จะได้ 10 ยกกำลัง 8 ลบ 3 เท่ากับ 10 ยกกำลัง 5 ดังนั้นคำตอบคือ 10 ยกกำลัง 5 แปลงเป็น 100,000